สวัสดีค่ะ ก็หายไปนานมากนะคะ คือกิ้งเนี่ยตั้งแต่ Baby ครบ สาม เดือนเนี่ยนะคะ กิ้งก็กลับไปทำงานประจำนะคะ full time ก็เลยไม่ได้มารีวิวอะไรเลยนะคะ หายไปหลายเดือนมากนะคะ ตอนนี้น้องมีอิงก็ครบ เก้า เดือนแล้วนะคะ เมื่อต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะคะ น้ำหนักก็เกินเกณฑ์เลยนะคะ สิบ โลกว่าเลยทีเดียวนะคะ จริงๆเนี่ยช่วงนี้ยุ่งมากเลย แต่ว่าที่อยากจะมารีวิววันนี้เนี่ย เพราะว่าเพิ่งได้ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ เป็นปั๊มนมแบบ hands free นะคะ แบบไร้สาย ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกคนฟังว่ามันดีมากนะคะ อยากมาแนะนำแม่ๆนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Air plus นะคะ Air plus อันนี้เนี่ยเป็นของ Supermama Lab นะคะ ซึ่งเข้าใจว่าเป็นเครือเดียวกับ Malish นะคะถ้าเกิดคนที่ติดตามกิ้งเนี่ยจะรู้ว่ากิ้งใช้เครื่องหลักของ All New Plus ของของ Malish นะคะ แล้วก็ตัว Hands Free เนี่ยกิ้งใช้ของ Luna นะคะ ซึ่งก็เป็นของ Malish เหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ยพอได้มาลองใช้ตัวเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออชอบมากกว่า Luna นะคะ แล้วก็เอออยากจะมา unbox ให้เพื่อนๆดู คือจริงๆกิ้งใช้แล้วแหละ แต่ว่าเออเก็บเข้ากล่องให้เหมือนเดิม เพื่อที่จะได้มาแนะนำเพื่อนๆว่ามันมีอะไรบ้างในกล่องนะคะ มาเปิดดูกันเลย โอเค คือพอเปิดกล่องมาแล้วเนี่ยนะคะ ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีตัวเอ่อ manual ให้นะคะ มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็มีเหมือนกับเป็นคู่มือเอ่อประกอบนะคะ ในเครื่องนะคะก็จะมีนี้นะคะ จะมีตัวเครื่องนะคะ พร้อมกรวยไซส์ ยี่สิบสี่ นะคะ มีกรวยไซส์ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พร้อมกับอะไหล่นะคะ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะคะ ซึ่งสายชาร์จนี้ก็เป็น ยู เอส บี เอ่อปกตินะคะ ซึ่งเอ่อถ้าเกิดเรามีกรวยปั๊มนม มีเครื่องปั๊มนมยี่ห้ออื่นอยู่แล้วนะคะ หรือของ Malish เองเนี่ย มันใช้ด้วยกันได้เลยนะคะ ก็คือเป็นสาย ยู เอส บี ธรรมดานะคะ อันนี้กิ้งก็เลยไม่ได้แกะใช้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็มีอันนี้นะคะ เป็นฝาปิดนะคะ ตัวขวดนมนะคะ แล้วก็อันนี้คือ special กว่าตัวรุ่นอื่นๆที่เคยได้มานะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมีกับมีเป็นแปรงนะคะ เอาไว้ทำความสะอาดตัวกรวยปั๊มนมให้ด้วยนะคะ ค่ะ พอแกะเครื่องมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ก็อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยนะคะ ก็คือว่าเครื่องเนี่ยเบามากนะคะ น้ำหนักแค่ประมาณสัก สองร้อย กว่ากรัมนะคะ ไม่ถึง สามร้อย กรัมเลยนะคะ ต่อหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็ที่ชอบอย่างคือดีไซน์มันมันค่อนข้างทันสมัยเนาะ ดูแบบดูดี โมเดิร์นหน่อย แล้วก็ได้ลองใช้เนี่ยมันต้องใส่เข้าไปในเสื้อในใช่ไหมคะ ก็รู้สึกมันก็กระชับนะคะ แล้วก็น่าจะเหมาะกับทุก cup size นะคะ วิธีประกอบง่ายมากเลยนะคะ คือนี่นี่คือกรวยปั๊มนะ ที่บอกว่าอันที่เขาประกอบมาให้แล้วเนี่ยเป็นไซส์ยี่สิบสี่นะคะ มันง่ายมากตรงที่ว่าเนี่ยก็คือแปะสีเหลืองนี้เข้าไปใช่ไหมคะ ก็คือเสร็จเลยกรวยปั๊มนะคะ ง่ายมากเลย แล้วก็ส่วนตัวเครื่องนะคะ ตรงนี้คือที่เก็บน้ำนมเนาะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็บีบใช่ไหมคะ ปึ๊บ นะคะ แล้วก็ อ๋อข้างในตรงเนี้ยมันก็จะมีอันนี้อยู่นะคะ ซึ่ง อันนี้ก็ง่ายอีกนะคะ ใส่สีเหลืองนี้นะคะ เข้าไปใช่ไหมคะ มันจะมี เอ่อวาล์วสีขาวนี้อยู่ใช่ไหม มันก็จะมีเอ่อเหมือนกับเป็นลูกศรนะคะ เราก็ใส่ให้ลูกศรมันตรงกันนะคะ แล้วก็หมุนเสร็จเลยนะคะ ง่ายมาก ทีนี้ตอนเราเข้าอันนี้นะคะ ก็เข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ เข้าไปปุ๊บ แล้วก็หมุนเสร็จเลย นะคะ อันนี้ก็ ดันเข้าไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่ามันประกอบง่ายมากนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าเทียบกับลูน่าอย่างเงี้ย ลูน่ามันจะต้องเล็งว่ามัน กรวยปั๊มกับตัวถ้วยตรงกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็คือไม่ต้องเล็งอะไรเลย เพราะว่าถ้ามันไม่ลงล็อกมันจะไม่ เอ่อ มันจะประกอบไม่ได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะตรงกันหมด เข้าล็อกทั้งหมดนะคะ ก็เลยประกอบง่ายมาก การใช้งานนะคะ ก็สามารถที่จะกดตรงปุ่ม power ค้างไว้ สอง วินะคะ พอกดปุ๊บนะคะ มันก็จะเริ่มเครื่องนะคะ โหมดนะคะ มีทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ จะมีโหมดแรกเนาะ โหมดแรกจะเป็นโหมด เอ่อ อัตโนมัตินะคะ โหมดที่สองจะเป็นโหมดนวดกระตุ้นนะคะ โหมดที่สามจะเป็น two in one นะคะ ส่วนโหมดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโหมดดูดนะคะ ส่วนโหมดที่กิงใช้นี่จะใช้โหมด นวดกระตุ้นนะคะ ก็คือโหมดสอง สักแบบไม่เกินห้านาทีนะคะ แล้วกิงก็จะมาโหมดสาม ก็คือโหมด two in one นะคะ จนกระทั่งเครื่องตัดไปนะคะ ก็คือครึ่งชั่วโมงนะคะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ การปรับนะคะ ก็ปรับได้เก้าระดับนะคะ มีบวกลบง่ายๆ ก็คือกดบวกเพิ่มระดับกดลบลดระดับนะคะ แล้วก็ปิดก็คือกดค้างไว้เหมือนเดิมนะคะ เป็นอันเสร็จ คือมันง่ายสะดวกมากนะคะ แล้วก็ เอ่อ คือถ้าถามกิ่งเนี่ยเทียบกับลูน่าอันนี้ดีกว่านะคะ คือเชียร์อันนี้มากกว่าลูน่านะคะ เพราะว่ามันเบากว่าด้วยประกอบง่ายกว่าด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าลูน่าเนี่ย เอ่อ ดีกว่าตรงไหนนะคะ ก็คงจะเป็นที่ เอ่อ ตัว เก็บนมนะคะ คือลูน่าเนี่ยจะ เอ่อ ปั๊มครั้งหนึ่งเนี่ยเก็บนมได้เยอะกว่านะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเก็บได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ แต่ด้วยความที่มันใช้งานง่ายอะนะคะ เราก็สามารถที่จะ เอ่อ พักนะคะ แล้วก็เทนมออกนะคะ แล้วก็ปั๊มต่อได้นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ เอ่อ จริงๆถ้าเกิดว่า แม่ๆที่ใช้เครื่องแบบมีเครื่องใหญ่ใช้อยู่แล้วอะค่ะ ก็อยากจะลองให้ลองใช้นะคะ ตัวที่เป็น hands free ดู เพราะว่าอย่างกิ่งเนี่ยกิ่งทำงานข้างนอกบ้านนะคะ ก็ใช้ hands free มันก็สะดวกกว่าจริงๆนะคะ เรื่องอุปกรณ์เรื่องการ ใช้งานนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเรานั่งอยู่ในออฟฟิศเนี่ย เราก็สามารถปั๊มนมได้โดยที่ไม่โป๊นะคะ ก็คือสามารถใส่เครื่องได้เลยนะคะ บางทีเนี่ยถ้ากิ่งใส่เป็นเสื้อเชิ้ตเนี่ย ก็คือไม่ต้องใช้ผ้าคลุมปั๊มนมเลย ก็คือไม่ต้องใช้ ตัวผ้าคลุมให้นม เพราะว่ามันไม่โป๊เลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะ ติดกระดุมเสื้อเชิ้ตได้เลยตามปกตินะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำแม่ๆมากๆว่ามันสะดวกมากนะคะ แล้วก็มือเราก็ว่างทำนู่นทำนี่ได้นะคะ ก็ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะคะ เกี่ยวกับเอ่อเครื่องปั๊มนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Air plus อันนี้นะคะ หรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะส่งคอมเมนต์นะคะ เข้ามาที่ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าส่งเป็น direct message นะคะ มาหากิงได้นะคะ ที่ Mama Ging Official นะคะ ก็มีทั้ง Instagram แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะห่างหายไปจากการรีวิวนิดนึงนะคะ เพราะว่ายุ่งมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามกลับมารีวิวนะคะ ถ้ามีไอเทมอะไรดีๆ เด็ดๆนะคะ ก็จะมาบอกเพื่อนๆอีกนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ